สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องราวของขนมปังนะคะ แต่ขนมปังวันนี้นะคะจะมาทำวิธีการขึ้นรูปขนมปังแบบใหม่นะคะ เป็นลายเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกกันเก๋ๆว่า Animal print นะคะ ก็คือลายเอ่อลายลายของสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายม้าลายลายเสืออะไรต่างๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำลายเสือกันนั่นเองนะคะ ลายเสือดาวนะคุณผู้ชม เริ่มต้นกันเลยดีกว่า เริ่มต้นด้วยการผสมของเหลวเข้าด้วยกันนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่านะคะ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีวิปปิ้งครีมนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ เราจะเริ่มทำหลุมนะคะ เป็นสามหลุมด้วยกันนะคะ นี่นะคะ สามหลุมแยกกันนะคะ หลุมแรกนะคะ เราใส่เกลือลงไปนะคะ เล็กน้อยนะคะ อีกหลุมหนึ่งนะคะ เราจะใส่ยีสต์ลงไปค่ะ ส่วนอีกหลุมหนึ่งก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ พอส่วนผสมของแห้งเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เทส่วนผสมลงไปเลยนะคะ ส่วนผสมของเหลวที่เราทำเอาไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะรอให้แป้งนะคะ กับส่วนผสมของของเหลวเนี่ยเขาเข้ากันนะคะ แป้งรวบเป็นก้อนโดก่อนถึงค่อยใส่เนยลงไปค่ะ เอาละค่ะ พอแป้งรวบเป็นก้อนแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปนวดเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่เนยลงไปแล้วนะคะ เราก็จะตั้งเวลานวดนะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ เอาละค่ะ ในระหว่างที่เรานวดแป้งนะคะ เราก็จะผสมนะคะ ส่วนผสมอื่นรอไว้นะคะ ในนี้นะคะก็จะมีผงโกโก้ค่ะ เป็นแบบสีแบบธรรมดานะคะ ผงโกโก้สีแบบธรรมดา ผสมกับแป้งขนมปังนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีนมสดค่ะ ผสมลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ รอเอาไว้ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีช็อกโกแลตแบบสีอ่อนนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ผสมกับแป้งโดขนมปังนะคะ อีกสักครู่ มาถึงส่วนนี้กันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมที่เป็นผงโกโก้สีดำค่ะ Black Cocoa นะคะ ลองหาซื้อได้ตามร้านที่ขายพวก อุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ ก็จะมีขายอยู่นะคะ ผสมกับนมเช่นเดียวกันค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ โอเค ผสมให้เนียนเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะพักเอาไว้เลยค่ะ ตอนนี้แอนนวดแป้งไปทั้งหมด สามสิบ นาทีด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้เรามาเช็คฟิล์มกันดีกว่านะคะ ตัดแป้งออกมาหน่อยนึงแล้วกันนะคะ แล้วก็ลองเอามาขึงฟิล์มดูนะคะ ว่าได้ไหมนี่ แบบนี้ก็คือโอเคแล้วนะคุณผู้ชมแอนว่าแอนใช้ได้แล้วนะ นี่นะคะ สามสิบ นาทีด้วยกันนะคุณผู้ชม ของเหลวทั้งหมดที่เราเอามาใช้นะคะ ก็คือต้องเย็นทั้งหมดเลยนะคะ น้ำเย็นนมเย็นนมอะไรต่างๆนะ วิปปิ้งครีมไข่นะ เย็นทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ผลดีแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาแบ่งแป้งกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็จะตัดแบ่งแป้งนะคะ ออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะคะ พยายามเอาให้เท่าๆกัน พอแบ่งแป้งออกเป็นสี่ส่วนแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาสองก้อนนี้นะคะ ไปผสมกับโกโก้ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะ ส่วนสองก้อนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแบ่งอีกทีนึงเอาละค่ะ เอาก้อนนี้ก่อนนะคะ ก้อนนี้เราจะนำมาผสมกับผงโกโก้สีอ่อนนะคะ ใส่ลงไปครึ่งนึงก่อนนะคะ กลัวแป้งแฉะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมแป้ง โกโก้ก้อนสีอ่อนนะคะ ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ในระหว่างที่เราผสมโกโก้นะคะ เราก็แบ่งแป้งสีขาวนะคะ ออกเป็นแปดก้อนด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นก้อนละห้าสิบกรัมนะคะ ส่วนลูกเล็กๆนี่ก็คือจะเป็นแป้งที่เหลือนำมาแบ่งเป็นห้าก้อนเท่าๆกันนะคะ ก็จะประมาณก้อนละยี่สิบกรัมนะคะ พักไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาแป้งผสมโกโก้ก้อนแรกนี้นะคะ ออกมาจากโถนะคะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาตัดแบ่งนะคะ คิวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคิวของ ก้อนที่เราแบ่งเอาไว้อีกก้อนหนึ่งนะคะ นำมาผสมผงโกโก้สีเข้มนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ส่วนผสมผงโกโก้สีเข้มลงไปนะคะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งนะคุณผู้ชม อันค้นพบว่าถ้าใส่หมดแล้วแป้งจะต้องแฉะแน่ๆเลยนะคะ กะกะเอานะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ เริ่มนวดเลยค่ะ เอาล่ะ น้องสีเข้มก้อนสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะแบ่งออกมาเป็นก้อนละยี่สิบห้ากรัมนะคะ สามก้อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาคลึงกลมนะคะ โอเค เอาละ ตอนนี้ก็ได้เวลา ได้เวลามาขึ้นรูปกันแล้วนะคะคุณผู้ชม วิธีการขึ้นรูปนะคะ มา มาดูกัน ก้อนเล็กจะเอามาห่อรวมกับก้อนเล็กนะคะ นี่ก้อนเล็กตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสามก้อนนะคะ ก้อนใหญ่ก็จะเอามาห่อรวมกับก้อนใหญ่นะคะ ตอนนี้เราทำก้อนใหญ่กันก่อนดีกว่านะคะ เริ่มต้นด้วยการเอาน้อง น้องสีอ่อนนะคะ จะอยู่ด้านในสุดนะคะ รีดออกมาให้ขนาดของเขาเนี่ย มีความยาวนะคะ เท่ากับขอบนี้นะคะของพิมพ์นะคะ ให้เพราะว่าเราจะวางเขาเนี่ยให้ขนานกับขอบด้านนี้นะคะ ไม่เท่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะห่ออีกหลายชั้นนะคะ โอเค นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ม้วนค่ะ ม้วนให้แน่นนะคะ อ่ะ พักไว้ เสร็จแล้วก็มาที่น้องสีเข้มนะคะ รีดให้ยาวออกเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็จะนำเอามาห่อน้องสีอ่อนนะคะ นี่นะคะ ห่อลงไปเลย อย่าให้เขาเป็นโพรงนะคุณผู้ชม ม้วนเก็บดีๆ อืม เรียบร้อย เก็บขอบนะคะให้ดีให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วก็ พักไว้ นะคะ แล้วก็เอาน้องสีขาวนะคะออกมา หนึ่งก้อน นี่นะคะ แล้วก็รีดให้ยาวออกเหมือนเดิมค่ะ แล้วเช่นเคยนะคะ ก็นำมาห่อน้องคนนี้ อืม ห่อให้มิดนะคะคุณผู้ชม โอเค แล้วเราก็จะพักเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอามาเรียงลงพิมพ์ทีหลัง ทำให้ครบนะคะ ทำวนไปทำให้ครบทุกก้อนเลยนะคะ ขนาดเดียวกันเอาห่อรวมด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราขึ้นรูปครบหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมเราก็จะมาเรียงน้องนะคะ สลับก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ นี่นะคะ ให้เขามีความยาวเท่าๆกันนะคะ ก็ สลับ นี่นะคะ สลับ ทีนี้พอเราประกอบร่างแล้วนะคะ เราก็จะมายกเขานะคะ ใส่พิมพ์กันเลยนะคะคุณผู้ชม ก็จะเอาด้านไหนขึ้นด้านไหนลงก็คือแล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ดวงก็แล้วกันวันนี้ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็เอากำปั้นกดๆลงไปหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งนะคะ ให้เขาขึ้นฟูเป็นสองเท่าก่อนที่เราจะนำเข้าอบนะคะ ขั้นตอนของการพักแป้งในช่วงเวลานี้ก็คือแล้วแต่เลยนะคะ ให้ดูให้ก้อนโดนะคะ ขึ้นมาประมาณนี่ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพิมพ์มาเกือบเกือบเต็มพิมพ์เลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่อยนำเข้าอบค่ะ ออกจากเตามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาน้องออกจากพิมพ์กันเลยนะคะ โอ้ my god โอ้ น้องแบบเติบโตอ่ะ เติบโตจนแน่นพิมพ์ไปหมดเลยนะคุณผู้ชมดูสิ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นตัวสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อข้างในกันนะคะว่าจะมีน้องเสือเสือดาวนะคะ มาหาเราหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็อุ่นๆแล้วนะคะ เย็นแล้วมาตัดกันเลยดีกว่าลุ้นมากนะคะ ว่าน้องเขาจะออกมาเป็นเสือดาวไหมนะ จะออกมาเป็นเสือดาวหรือเป็นวัวเอาดีๆ ไม่แน่ใจเลยนะคะ ที่รู้ๆก็คือตอนนี้ก็คือนิ่มมากนะคะ น้องนิ่มมาก โอ้ ลุ้นระทึก อือหือ เอาดีๆเสือดาวหรือยีราฟ <laughs> เสือดาวมองให้เป็นเสือดาวนะอะคุณผู้ชม นี่นะหนึ่ง เรียกว่าเป็นคลิปที่แบบหาทำแท้ๆเลยนะ อุ้ยอันนี้ดีนะ มันนิ่มมากคุณผู้ชมดูสิ เนื้อเขาแบบ นุ่มเด้งนุ่มเด้ง นุ่มเด้งมาก ไปลองทำตามดูกันนะคะสำหรับเนี่ยขนมปังนะคะ ลายเสือดาวนะคะ อีกสักอันดีกว่า ตื่นเต้นไม่หาย มันนิ่มมากเพราะฉะนั้นเวลาหั่นก็ต้องระมัดระวังอย่างแรงนะคะ กลัวว่าน้องจะ ทรงตัวไม่อยู่เป็นอะไรไปนะ นี่นะคะคุณผู้ชม เขานิ่มมากเลยอะ ดูสิคะ นี่นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้จาก AnnMade ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ มีลายใหม่ๆ จะนำมาฝากกันอีกนะคะสำหรับวิธีทำลายขนมปังสวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ